เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับวันนี้ในส่วนของรัฐบาลนะครับก็ได้แจ้งประชาสัมพันธ์ว่าวันนี้เนี่ยในเรื่องของกิจกรรมการทำบุญไหว้พระสามารถทำได้ตามปกติแล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับ ชาวพุทธเรานะครับวันนี้เนี่ย ก็สามารถที่จะไปทำบุญตามปกติได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารหรืออยากจะเรียนรู้สาระดีๆกับเรานะครับวันนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารกับเราได้ทุกวันเพียงแต่ท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดที่รูปกระดิ่งทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับนับตั้งแต่โรคโควิด -19 ได้ระบาดในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ทำให้ศาสนสถานหลายแห่งเนี่ยต้องทำการปิดชั่วคราวซึ่งในปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์การระบาดโควิด -19 สามารถควบคุมได้แล้วสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคมจึงมีมติให้วัดทุกแห่งทั่วประเทศเนี่ยกลับมาทำกิจกรรมทางศาสนาได้ทุกประเภทเลยนะครับเช่นการฟังเทศน์ฟังธรรมงานบวชงานเวียนเทียนต่างๆเป็นต้นนะครับโดยกิจกรรมในการทำบุญต่างๆเนี่ยจะต้องมีการคัดกรองวัดไข้มีเจลล้างมือจัดให้มีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลพอสมควรถ้ามีคนจำนวนมากเนี่ยอาจจะต้องแบ่งเป็นรอบๆสำหรับวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องระวังให้มากนะครับและดำเนินการป้องกันโรคของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมที่รอคอยอยู่นะครับแล้วก็มีความชื่นชอบที่จะไปท่องเที่ยวตามวัดต่างๆหรือไปปฏิบัติธรรมฟังเทศน์นะครับหรือจัดกิจกรรมเช่นงานบวชงานเวียนเทียนต่างๆนะครับก็สามารถที่จะ ดำเนินการได้แล้วนะครับวันนี้สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรสำหรับท่านที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับเราในคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ